คุ้มครองลงมองเป็นแปลนอย่าไปตกถึงสิ่งของนะครับ
ย้อนย้อนย้อน
อันเขาได้เปลี่ยน
พี่น้องนะครับเนาะ
อันเป็นหนึ่งตัวแม่เลย
รถล่านะครับ
ครับผม จัดการนะเนี่ยหนุ่มภูฟ้า
ต่อไป
70 75
หนุ่มภูฟ้าครับมาตรฐานอยู่ที่ 70.75 เข้าที่1 2 3ปล่อยครับ โอ้ ได้รอดแล้ว ไปทำมาเนาะ
มีดมีดมีดเตะเลย
โอ้ โอ้ไปทับดูเหนียวตายแก่ แก่ได้ เอา มือกันไปบัด อยู่ได้ละเด้ ไว้บ่แม่นแนวกินเอารวดเด้
หาทาง หารถลงนะครับ ไอ้รถมันทั่ว รถไฟ รถล็อกสาม
แบ่งแบ่งยังตกหลายเนี่ยแบ่งล่มเนี่ยแบ่ง
ล็อกหนึ่ง
ผมปกติเด้อ
สามตัวนี้กินล็อกหนึ่งนะครับ
คนอยู่ด้านซ้ายคือคนเขาจะบอกนะครับคนอยู่เด้อ สีแดงว่าสีแดง เป็นสู้ อันพุทธแกงเอิญ
มันจุนไปเลยมันจะไม่ได้อยู่
ลงเร็วผม
เอออยู่ปลาย่าง อันไปได้
แห้งตามจบแห้งเอียงหัวไหล
เห็นว่ามันขาดไปว่ามันตัดสากต้นเตียง
ข้อกระเอียง
หรือมีหัวเหยียบจ่อยบ่ดิ
พื้นล่างแล้วท่าน จังหวัดสุดท้ายแล้วเฮ็ดเพิ่ม180คะแนน
จอยเอ้ยช่องวันนี้พอพาเที่ยวผมมาขายไป นี่สองไส้ได้พุ่งมานี่200กับ120ยกองค์การมหาส่วนตำบลขันไดใหญ่นะครับความคิดบริหารนะครับ ผู้ให้การสนับสนุนกับทางทีมงานของสราชวงศ์ การตลาด ถ้าเบิ่งแย่งเด้อ เบิ่งแย่ง
ครับขอบคุณมากครับ
บนฐานนะครับ ศ.ราชวงศ์นะครับพี่น้อง เลขกำกับ
อึ่งไข่นะครับหนึ่งใน
40 90นะครับ
หนึ่งบ้าง เลข40 90 องค์การมหาส่วนตำบลขันไดใหญ่นะครับนำทีมงานของสราชวงศ์ เข้าร่วมชิงชัยในมื้อนี้ เลขกำกับ40 90ทุกจุดทุกมอง เรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตเด้อขออนุญาตนะครับ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ได้หลายๆขอทีมงานสราชวงศ์จงโชคดี3 2 1ไป
ไปลูกไป
การเดินทางโอ้ยมาเป็นตักเสียม ล่างงามๆเบิ่งกันทุกช็อตได้ทุกวินะครับ เวลาในตอนนี้ขยับมาที่300เบิ่งกัน อย่าให้กาเถอะ อย่าให้กาเถอะ
มันจะแหลก400เลยมันจะแหลก400เลย ได้ยินเป็นร้อยเหรอ
อย่าให้กาเถอะให้คิดว่าซะ คิดว่าเขียวนะครับ คิดว่าเขียวนะครับ
มันนะ
เอาพี่น้องเป็นต้นเทนะครับ เจ้าอย่ารีบฟังเฝ้าดาวย้อยจังคอยลง ให้เจ้าลงซาซาอย่าลงป่าซาดอนอย่าไปตกสวนมอน เธอสิเสียดอกแนวมอน410คะแนนผ่านไป เด้อเจ้าพ่อใหญ่เด้อหลวงปู่ใหญ่บารมี คุ้มครองโลกมองเป็นแฟนอย่าไปตกถึงสิ่งของนะครับ เพื่อน เฮ็ดจังไดล่ะบาดเนี่ยมันบ่ลงบาดเนี่ย มันบ่ลงเฮ็ดจังไดบาดเนี่ย ได้นนมาจามนายนนท์ 440